คือต้องบอกว่าตลอด 3-4 วันที่ผ่านมาผมก็อึดอัดมาก นะครับแบบมันก็เป็นอะไรที่ติดอยู่ในใจตลอดความจริงวันนี้ ได้มาพูดส่วนหนึ่งผมก็รู้สึกเหมือนได้ยกอะไรออกไปเหมือนเราได้พูดได้ชี้แจงในส่วนที่เราอยากชี้แจง ได้มา ยอมรับในส่วนที่เราพลาดไป นะครับ ความจริงผม สิ่งที่ผมแบบอยากจะมาในวันนี้ด้วยก็คือผมอยากมาขอโทษด้วยครับพี่ผมอยากขอโทษมากนะครับสำหรับ ผู้เสียหายทุกคนที่ เดือดร้อนจากการที่มาเชื่อใจในสิ่งที่ผมได้พูดออกไป หรือว่าสิ่งที่ผมได้ทำให้ทุกคนมั่นใจ ในตัวบริษัทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำให้เกิดความเสียหายตรงเนี้ยคือผมขอโทษจากใจจริงนะครับแล้วก็ผมขอโทษผู้เสียหายทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับที่ผมมีส่วนตรงนี้นะครับ ผมพูดจริงๆว่าถ้าในวันนั้นผมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดบนเวทีมันจะก่อให้เกิดความเสียหายตรงนี้โอเคมันอาจจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วแต่ว่า ผมกล้าพูดว่าถ้าผมรู้วันนั้น ผมไม่พูดนะครับผมกล้าที่จะบอกทีมงานว่าถ้าอันนี้มันไม่จริงอ่ะผมขอไม่พูดและถ้าเขายังยืนยันจะให้ผมพูดอ่ะ ผมกล้าที่จะออกจากงานไปเลยนะครับแต่ว่าตรงนั้นมันกลายเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ผมไม่รู้ผมถามเขาแล้วแต่ว่าผมได้คำตอบมาอย่างนี้ผมดันแบบไม่ได้เช็คให้มันมากพอกว่านี้นะครับจนเกิดเป็นความเสียหายตรงนี้ขึ้นมานะครับผมขอโทษทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ ในส่วนที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ ผมยินดีนะครับที่ผมจะไปให้ ข้อมูลนะครับรวมถึงไป เรื่องของกระบวนการทางกฎหมายนะครับการตรวจสอบอะไรก็ตามผมยินดีครับผม
คือ
ขอพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือความจริงนอกจากความรู้สึกที่ว่าผมรู้สึกว่าเสียใจ ในสิ่งที่ผมได้มีส่วนร่วมไปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมถูกหลอกด้วยครับผมไม่โอเคกับตรงนี้ ผม
ถูกหลอกด้วยหมายถึง
หมายถึงว่าโอเคตอนนี้สิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าอ่ะ มึงอาจจะมาหงายการ์ดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ผมขอไม่เรียกว่าตัวเองเป็นเหยื่อแล้วกันนะครับผมว่าเหยื่อคือสิ่งที่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้กับผู้เสียหาย ผมแค่รู้สึก ผมโดนหลอก ในส่วนที่เหมือนกับผมโดนยืมเป็นเครื่องมือครับในการที่ไปทำให้คนอื่นเชื่อในตัวผม แล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นมาตรงนี้ด้วย
คุณพูดแบบนี้คุณหักกับเขาเลยนะ
ก็ยินดีครับ